สวัสดีครับมื้อนี้ก็จะมีลูกนกมาแบ่งนะครับผมอาจารย์หนึ่งคู่นะครับเอาเอาตีเลยเนี่ย ไว้ คือเฮ็ดจังสั้นนะ เพื่อนนี่แห้งหลังบาทแล้วครับนี่นี่นี่ตัวนี้ เขาไปข้างในเลยครับหลังบาท ก็มันตัวอันนั่นนั่นตัวนั่งอยู่หันหลังบาทเบิดแหละมันหน่อยกับมือ จะมาแบ่งลูกนกอายุเออกินข้าวเก่งแล้วครับนี่อาจารย์แบ่งคู่หนึ่งครับผม ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวคู่เกิดกันกับตัวหน่อยๆนี่นะครับผม นี่ตัวน้อยๆเป็นคู่กันนะครับ อาจารย์ ผมก็คิดว่าน่าจะผูแม่แน่นอนนะครับผม เปิดแบงค์ที่สองใบเทานะครับผมอาจารย์ผู้ใดสนใจลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้นะครับผม ถ้าบ่แม่นผู้แม่เดี๋ยวถ้ามันใหญ่เดี๋ยวบ่แม่นผู้แม่เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะครับผมอาจารย์เปลี่ยนให้นะครับ อ่า นี่นะครับผมอาจารย์ พอมีคู่อ่างนะครับผมพอคู่อ่างสามคำเลยนะครับพอมัน ตัวใหญ่อยู่ครับอาจารย์ตัวนี้ คู่เกิดกันนะครับผมกับเทนนี่ บ่ถือกันครับ หลังบาทไปแหละนี่ ตัวน้อยๆหลังบาทเบิด ตัวนั้นตัวอายเพิ่นนะครับอายกับน้องเพิ่นคู่เกิดกัน ซุ่มนี่น่าจะเป็นนกแม่นะครับอาจารย์ผมบ่มั่นใจ ผู้ใดสนใจลองโทรมาเบิ่งนะครับผมมีคู่เดียวนะครับอาจารย์มีแค่หนึ่งคู่นะครับผมคู่ละ สองพัน บาทนะครับผม ผู้ใดสนใจลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับผม นี่คู่เกิดกัน รับประกันให้นะครับว่าเป็นผู้แม่นะครับผมอาจารย์ ถ้าอายุ อ่าแปดเก้าเดือนบ่ได้ยินเสียงคันเสียงคู่นี่ก็เปลี่ยนให้อยู่นะครับผม อ่าผู้ใดสนใจลองโทรมาเบิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมจวดจากสตูดิโอนะครับหรือว่าผู้ใดอยากได้อันเขาแขกก็มีนะครับผมอาจารย์ คู่ละสองใบแดงนะครับผมเขาแขกมีคู่เดียวคือกันครับเขาแขก นี่เนี่ย โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนำได้ครับสวัสดีครับ